อ้าววันอาทิตย์วันเสาร์พี่น้อง น้องไข่มุกกับมาดำหน้าพี่น้องเอ้ย เก่งอยู่เด้อ เรียนหนังสือกะเก่ง ดำหน้ากะเก่ง วันเสาร์วันอาทิตย์กะ มาออกดำออกมาดำหน้าซอยป่าเนาะน้องไข่มุกเก่งแท้พี่น้องเบิ่งเอาตีล่ะ น้องสาวหลาเบาก่อนคือเก่งแต่ว่าดำหน้าก็เปลี่ยนพี่น้อง หายากอยู่เด้คู่มือเด็กหน่อยดำหน้า น้องไข่มุกก็อยู่ปสองปสามก็ยังดำหน้าซอยป่าซอยลุงได้พี่น้อง คุณนะดำดำเจ้าเข้าไป คุณนะเจ้าเข้าไป เอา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  ยาวเข้าไป มันแดดฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว สิได้เข้าเมื่อกินกล้วยจับสิเลี้ยงกล้วยจับมือนี่ อืม เก่งเถอะเนาะอ้ายกับน้องคนดำหน้าซอยกันพี่น้องเอ้ย อาแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรง สวัสดีวันแม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณครับ